เมื่อคืนแม่อ้อมละขำเขานอนกอดกันในที่นอนเขาเนี่ย คือมันหนาวเขานอนกอดกันน่ารักมาก ดูไปขำไป <laughs> ตะวันมันใส่เสื้อแล้วมันน่ารักมากเลยนะ แล้วเมื่อคืนตัวเมื่อคืนมันหลวมไงแม่อ้อมก็ หลุดลงมาที่อยู่ที่ท้องมัน มันก็ซนไปตามภาษาตะวันมันน่ารักมาก ตุ๊ดมันรู้ว่าแม่จะปล่อย รู้ว่าแม่จะปล่อย <laughs> อ้วน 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 อ้วนมาก อ้วน เนี่ยดูทำสิคะเนี่ยดูทำ ตัวมันอ้วนน่ะมันใหญ่ <laughs> เสื้อใส่เสื้อหมา ตอนนี้สั่งให้ก็จะสั่ง XL นะสั่ง XL เพราะว่าตัวใหญ่กับเขาเพื่อนเลยเมฆกับหมอกยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย เดี๋ยวก็หัก เดี๋ยวก็หัก อ้วนนี่ แม่เก็บบ้านก่อนค่ะ เมื่อคืนนี้พี่น้องเขานอนกัน3ตัวเขานอนบน ที่นอน แม่ออมสงสารน้องฟ้ามากเลยอ่ะแล้วน้องฟ้าก็อยู่คนเดียว น้องฟ้านอนข้างล่างคนเดียวน้องฟ้าไม่ยอมนอนคือไม่ยอมนอนกับเขาอ่ะ น้องฟ้าเขาแบบปล่อยให้พี่น้อง3ตัวเขานอนกันเขานอนกอดกันเลยนะคะในที่นอนเขาได้3ตัว เดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้ลูกแป๊บนึงนะแม่ถอดเสื้อให้ แล้วพี่ฝนนะพออากาศเริ่มเย็นก็ขี้มูกมาแล้วขี้มูกมา ดูได้แมงหวี่ตอมเต็มเลยนะตัวดำๆเนี่ย ไอแมงหวี่เนี่ย ตอมพี่ฝนเต็มเลยตัวเล็กๆๆๆๆอะค่ะ เว้ยได้ เปิดได้ มันเหมือนแท่งไส้กรอกไงไม่รู้นะมาพันขาแม่อีกแล้ว มาพันขาแม่อีกแล้วชอบไปแวะหาพี่ฝน พี่ฝนก็คุยด้วยไหมล่ะไปแวะหาเขาอะ เขาคุยด้วยไหม แวะหาพี่ฝนแล้วพี่ฝนคุยด้วยไหมหาปอปื๊ด ชอบแวะหาพี่ฝนแล้วตัวดำเหมือนกันแมงวีตอมหัวนั่นน่ะ พี่ฝนคุยด้วยไหม พี่ฝนนอนเฉย เดี๋ยวกินข้าวแล้วลูก กินข้าวแล้วลูกเดี๋ยวกินข้าวแล้ว มาแม่ถอดเสื้อให้ สบาย <laughs> เบียดตัวใหญ่เลย <laughs>